1,500
หุยปกติตัวเนี้ยเหมือนลูกค้าแบบชอบเล่นกันมากเลยนะ
มันเหลือมาได้ไงลูกหนึ่ง
ใช่ มันเหลือมาได้ยังไง ปกติลูกค้าจะชอบเล่นกันนะ ของป้ายโกดเนี่ยชุดนอน
เดี๋ยวหนูปล่อยโปรให้เลยนะลูกสุดท้าย ให้ส่งฟรีด้วยอะ
อ๋อ ส่งฟรีไปด้วย ปล่อยโปรด้วยส่งฟรีด้วย
ยีนสี KWE มีไหม กางเกงยีนสี KWE เช็คให้หน่อยจ้ะ
อ่ะมา
ลายสวยนะ
ใช่ ลายดีนะคะ ลูกค้าขาเป็นชุดนอนแบบว่า
ยีนสี
ต้องบอกว่าเป็นงานเดรสเลย
อุ้ย น่ารักอ่ะ
ใครที่แบบว่าขออนุญาตแบบงัดน้องขึ้นมาหน่อยมันติดกัน
ลูกค้าเนี่ยมันเป็นแบบนี้
อึ๊บ
มีใช่ไหม โอเค ลูกค้ามันเป็นเดทแบบนี้ชุดนอน
ใช่
ส่วนใหญ่คือแทบ 100% คือผ้าคอตตอน
งานผ้าดีเลยลูกค้าค่ะ ใครที่แบบว่าอยากได้ชุดนอนแบบสไตล์เดทอยู่แล้วนะ มาเล่นลูกนี้ได้เลย เนี่ยคอตตอนแบบงานสะอาด งานแบบว่าต้องบอกว่าเป็นงานแบบโทน
นี่
clean clean นะคะ ลูกค้าค่ะ งานลูกคุณหนู งานแบบใส่นอนแล้วแบบดูผู้ดี บอกเลยนะตัวนี้
แบบคนญี่ปุ่นน่ะ
ใช่ เน้นแบบใส่นอนสบาย ลายดอกน่ารักมาก
นี่ เป็นเดททั้งลูกเลยนะลูกค้า
ใช่ เนี่ย เห็นไหมลูกค้า
แปลกใหม่ดีว่ะหน้าขายไม่ค่อยมีโรงงานไหนทำนะ
ใช่ ปกติแล้วอะชุดนอนมันจะรวมไปเนาะ งานเสื้อกางเกงเดทอะไรพวกเนี้ย
จะรวมหมดเลย แต่ว่าโรงงานโกดนี่เขาแยกเดทไว้ให้นะลูกค้าเป็นเดทล้วนๆเป็นตัวยาว
รวมไปหมด ใช่ ลดนะ เอาจริงลูกค้า เพราะว่าลูกค้าบางคนไม่ชอบแบบต้องไปนั่งคัดเสียเวลา มันออกหลายอย่างอย่างนี้อุ๊ยอาจจะมีติดแบบว่าแนวแบบแฟชั่นไปนิดนึงตัวหนึ่งน่ารักนะคะ เนี่ยลูกค้างานลายดอกงานสีพื้นนะโทนแบบคือรู้เลยดูก็รู้แล้วว่าเป็นงานญี่ปุ่นนะคะโทนแบบนี้แนวนี้สไตล์นี้นะ งานญี่ปุ่นงานผ้าคอตตอนค่อนข้างเยอะเลยลูกค้าขาไซส์ดีด้วยนะ เน้นขายใส่นอนสบายราคาปกติ
ชุดนอนเด็กมีไหมชุดนอนเด็กไม่มีเลยค่ะลูกค้ากางเกงขาสั้นชายมีนะคะ
ขาสั้นชายมีพี่ขา
รวมบางเด็กวันนี้หนูเอาของแพนด้ามาเปิดอ่ะพี่เดี๋ยวลองดูก่อนไหมเดี๋ยวลองดูก่อนไหมเดี๋ยวหนูเปิดให้ดูก่อน
แพนด้าสวยนะพี่งานผ้าสะอาด
ชุดนอนซาตินมีนะคะลูกค้าแต่วันนี้ยังไม่ได้เอามาเปิดนะป้ายโค้ดรหัส 900A มีของเปล่าดูให้หน่อย
900A เนี่ย ลูกคุณหนูมาก ดูได้เลยลูกค้า งานสวยๆเลย
ลูกค้ากระสอบนี้ลุ้นแบรนด์ได้ด้วยนะ
ใช่
เป็นงานญี่ปุ่น
งานญี่ปุ่น
900A ของหมดค่ะลูกค้า
ลุ้นพวกแบบว่าแบรนด์แบบพวก Uniqlo อะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะ
ส่วนใหญ่อะมันจะหลงคือแบบพวกแบรนด์
มัน
high-end
ใช่ใช่อาจจะมีติดแบรนด์ high-end ไปด้วย
ดิอะไรอย่างเงี้ยลูกค้ามีหลง
ไปลุ้นไปลุ้นนะคะ ไปลุ้นได้ ขนาดเวลาเคยเปิดแบบพวกผ้าห่มผ้านอนอะไรพวกนี้ยังมีติดไปเลยนะคะ เนี่ยงานน่ารักน่ารักเลยนะคะ ลูกค้าขาสวยๆเลยนะตัวนี้ ลูกใหญ่นะ 90 กิโล
งานญี่ปุ่น
ใช่ ลายดอกแบบน่ารัก
ราคาเต็ม 6,500 ลูกค้าเดี๋ยววันนี้เหลือลูกสุดท้ายหนูจะปล่อยให้นะ
ลูกสุดท้ายแล้วลูกค้าใครอยากได้นะ
เอาเท่าไหร่ดี เท่าไหร่ดี
จะเอาแบบสะใจเลยหรือยังไง
เอาไป 3,000
<laughs> ว่าโอ้โหจะคิดไว้ 4,500 คิดไว้
3,000 3,500 อ่ะ
4,500 แต่บอสปล่อยไปให้
3,500
3,500 บาทลูกค้าจาก
50 เปอร์เลยอ่ะ
6,500 จาก 6,500 นะ
ลูกค้าลูกนี้จะให้ 3,500 นะ90 กิโลชุดนอนเดท
แรงมาก 3,500 90 กิโลส่งฟรีไหม
ไม่รวมส่ง
โอเค ราคาขอไม่รวมส่งเพราะว่าลด 50 เปอร์ไปแล้วแม่ นะลด 50 เปอร์ไปแล้วนะใครจะรับลูกนี้นะลูกค้าจากปกติหนูขายอยู่ 6,500 บาทออกคอตตอนฉ่ำนะคะงานญี่ปุ่นด้วย 90 กิโลวันนี้บอสปล่อยราคาให้เลยลูกสุดท้ายหน้าไลฟ์เหลือแค่เพียง 3,500 บาทขออนุญาตไม่ได้ส่งฟรีนะเพราะลดกระหน่ำมากแม่
ลูกค้ามารับเองได้นะ
ใช่ใครจะรับลูกนี้รหัส CF เป็นชอช้าง22มาเลยค่ะชอช้าง22มาเลยค่ะนะงานน่ารักมากลูกค้า
มีงานใหม่ด้วยนะ
อุ้ยแม่แล้วหนูอุ้ยดูดิงานในแพ็คน้องแพรโชว์เลย งานในแพ็คแบบนี้มีติดไปด้วยอุ้ยสวยมาก คือคนใหม่เลยแต่งแบบนี้มา
ใครอยากลองเอาไปเปิดตลาดลองดูได้ลูกค้าหนูว่าขายดีแน่เลยชุดนอนเดทอ่ะผู้หญิงชอบและเป็นผ้าคอตตอนด้วยเอาเท่าที่ดูติดผ้าอื่นผ้ายืดผ้าลื่นอะไรอย่างเงี้ยตีสักประมาณแค่
นะคะ ใช่
10% เอง
ใช่อุ้ยเห็น
นอกนั้นคอตตอนหมดเลย
อ่ะโซเอาเรียบร้อยขอบคุณค่ะหมดเรียบร้อยนะลูกค้า
ขอบคุณค่ะ ขายดีๆเฮงๆนะคะลูกค้าหนูว่ากระสอบเนี้ย ขายดีแน่เลยอ่ะอยากขายเหมือนกันนะเนี่ย
อุ้ยอันนี้น่ารักอ่ะ อุ้ยอันนี้เป็นของใช่ขนาดที่ร้านชุดนอนขายดีมาก
ไม่ค่อยเห็นเนาะ
เนี่ยอันนี้เป็นแบบพีนัทด้วยน่ารักมากนะคะเป็นลายแบบการ์ตูนก็มีติดไปนะคะลูกค้าค่ะ
ขาวแฟชั่นได้เดี๋ยวหนูไปต่อรวมบางเด็กและขาวแฟชั่นนะเฟอร์เดี๋ยวหนูเบิกให้นะคะ
โอเค ลูกนี้โซเอาเรียบร้อย
เนี่ย ลูกค้าโชว์ไปแค่ 10% อุ้ยคิตตี้ขอดูหน่อย
ยังเหลืออีกเยอะอุ้ยน่ารักมากเลย นะคะยังเหลืออีกเยอะนะคะลูกค้าขาต้องบอกว่าจำนวนเยอะด้วยลูกนี้ลูกใหญ่90กิโล โอ้โหงานผ้าใหม่ๆก็มีออกเยอะนะใช่ลูกคุณหนูมากแม่คุ้มใครได้ไปคุ้มมากแม่ ลดราคาแบบ 50% กันไปเลย
จาก 6,500 ลูกค้าซื้อโรงงานก็ไม่ได้ราคานี้
ตอนที่บอสถามราคากะจะบอก45แม่บอสบอก35ไปเลย
35 ไปเลย
คุ้มจัดเลยลูกค้าขาอ่ะโอเค ลูกนี้เรียบร้อยเดี๋ยวไปงานต่อไปอุ้ยน้องหมี
จำนวนเยอะมากอะลูกค้าไม่ได้
น้องหมีน่ารักมาก
โชว์ไปแค่ 10% เองอะ
ใช่ยังเหลืออีกเยอะโชว์แค่บนๆเท่านั้นนะเมื่อกี้ยังไม่ถึงครึ่ง
ขอ 27G Panda เอ้ย
แพน027
027
แพนด้า027งานเสื้อผ้าเด็ก รวมบางแม่ป้ายแพนด้างานผ้าใหม่ผ้าสะอาดนะของเด็กอะ่ะ หนูเปิดรีวิวมากี่ลูกก็คือแบบว่างานดีเลยแล้วก็แบบโอ้โหขายดี เหมือนที่เอาไปลงตะแกรงขาย